มาดูวัตถุดิบกันนะครับ จะมีพริกแดงจินดาครับ มีโครงอ่อนครับ โครงหมูนะฮะ มีใบมะกรูดครับ มีต้นหอมครับ มีผักชีฝรั่งครับ มีมะนาวครับ แล้วก็มีตะไคร้ฮะ มีข่าครับ มีข้าวคั่วครับ แล้วก็มีในส่วนของพริกป่นครับ ก่อนอื่นเราจะหั่นในส่วนของโครงอ่อนกันนะครับ หั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการนะฮะ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ใส่โครงอ่อนลงไปต้มนะครับ ต้มในส่วนของโครงอ่อนก่อนนะฮะ จังหวะนี้ก็รอให้เปื่อยใช่ไหมครับ ก็มาหั่นในส่วนของตะไคร้ครับ แล้วก็ตามด้วยข่าครับ หั่นเป็นชิ้นเฉียงนะครับ เป็นแว่นๆนะครับ ส่วนใบมะกรูดก็ฉีกเอาก้านออกนะฮะ แล้วก็หั่นในส่วนของตัวผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมครับ ต้นหอมจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของมะนาวนะครับ แล้วก็เปิดดูในส่วนของโครงอ่อนที่ต้มนะครับ ถ้ามีฟองมีมันนะฮะ ก็ช้อนออกนะครับ เพราะว่าน้ำต้มของเรามันจะได้ใสนะฮะ แล้วก็น่าทานครับ นี่ครับ แล้วก็ดูว่าโครงอ่อนแล้วสุกระดับหนึ่งหรือยังนะฮะ ถ้าสุกแล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรนะฮะ ใส่ข่าครับ แล้วก็ตะไคร้ฮะ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ปรุงรสชาติด้วยรสดีครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฟ้าเขียวนะครับ แล้วก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็หมั่นช้อนฟองออกนะฮะ คราวนี้เราก็ต้มต่อจนโครงอ่อนเปื่อยนะครับ แล้วก็เปิดดูว่ายังมีฟองกับไขมันอยู่หรือเปล่านะฮะ ระหว่างนี้ก็ต้มจนโครงอ่อนเปื่อยนะครับ เปื่อยตามที่เราต้องการนะฮะ เดี๋ยวผมจะต้มต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยไปปรุงรสชาติกันนะฮะ นะครับ ผมต้มจนเปื่อยเรียบร้อยแล้วนะฮะ คราวนี้เรามาปรุงรสชาติกันดีกว่านะครับ ผมจะทุบพริกแดงจินดาใส่ลงไปก่อนนะฮะ แล้วก็ตามตักในส่วนของน้ำซุป แล้วก็ในส่วนของโครงอ่อนนะฮะ ตามลงไปนะครับ ตักให้มีเครื่องสมุนไพรด้วยนะฮะมันจะได้น่าทานนะครับ นะครับ พร้อมเสิร์ฟนะฮะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ พริกป่นนะครับ ความเผ็ดนี่ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำมะนาวครับ ให้มันออกรสชาติเปรี้ยวเค็มนะครับ แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับ ใครทานรสชาติไหนนะครับ ผมก็ เปรี้ยวเค็มนะฮะสำหรับต้มแซ่บตามด้วยข้าวคั่วครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ แค่นี้เองครับก็เป็นอันเสร็จนะฮะ นะครับผสมให้เข้ากันนะฮะ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ต้มสุดแซ่บครับโคอ่อน นะครับ โอเคขอบคุณครับ